วิธีการเล่นบทบาท MAGICIAN หรือนักมายากลในเกม Ultimate Werewolf ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Bonus Roles นักมายากลเป็นฝ่ายชาวบ้าน ก่อนเริ่มเกมผู้ดำเนินเกมต้องเลือกบทบาทฝ่ายชาวบ้านที่มีความสามารถพิเศษในช่วงเวลากลางคืนอย่างน้อย 5 บทบาท เพื่อเป็นตัวเลือกให้นักมายากลในการใช้ความสามารถของตนเอง ทุกๆคืนผู้ดำเนินเกมจะต้องเรียกให้นักมายากลลืมตา จากนั้นให้นักมายากลแสดงบทบาทให้ผู้ดำเนินเกมรู้ว่าเป็นนักมายากล ต่อมาผู้ดำเนินเกมต้องแสดงบทบาทที่มีความสามารถพิเศษในช่วงเวลากลางคืน 5 บทบาทที่เตรียมไว้ เพื่อให้นักมายากลสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ความสามารถของบทบาทไหน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใน 5 บทบาทมี Huntress แล้วนักมายากลเลือกใช้ความสามารถของ Huntress ทำให้นักมายากลสามารถเลือกกำจัดผู้เล่นคนอื่นได้ 1 คนจำนวนครั้งในการใช้งานให้อ้างอิงตามบทบาทที่เลือก ถ้าใช้ได้เพียงครั้งเดียวต่อเกม นักมายากลก็จะใช้ได้เพียงครั้งเดียวต่อเกมเหมือนกัน แต่หากบทบาทที่จะใช้ความสามารถกี่ครั้งก็ได้ นักมายากลก็จะใช้ได้ทุกคืนเหมือนกัน และนี่คือบทบาทนักมายากล ผู้ที่เลียนแบบความสามารถเพื่อช่วยให้ฝ่ายชาวบ้านอยู่รอดจากการแอบแฝงตัวตนของมนุษย์หมาป่า ซึ่งบทบาทนักมายากลจะอยู่ในเกม Ultimate Werewolf ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Bonus Roles ถ้าสนใจบทบาทไหนเป็นพิเศษ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ